ใช้โต๊ะไหมคะโต๊ะออกไหมคะ
เลยค่ะ
เอาได้
ขอภาพนิ่งหน่อยมาร่วมงานวันนี้
ก็ดีใจมากๆครับ เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นกิจกรรมส่งท้ายปีนะครับ ก็เหมือนได้มา Let's Celebrate เต็มตัวเข้า 2022 นะครับ ที่นี่ก็คิดถึงบรรยากาศ festive อะไรแบบนี้เหมือนกัน ก็จริงๆก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มา เพราะว่าจริงๆงานเนี่ยเขาจัด 16 ถึง 26 ธันวาคมเลย เรียกว่าจัดได้ยาวนานมาก แล้วก็มีกิจกรรมตลอดไม่ว่าจะเป็นพาเหรดหรือว่าเป็นกิจกรรมบูธสไตล์คริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยที่ทุกคนน่าจะคิดถึงกิจกรรมต่างๆเนี้ยรับรองว่ามาก็คือแบบ festive เต็มที่แน่นอนครับ
ครับ
อ่ะถ้าพูดถึงคริสต์มาสสำหรับสี่คนแล้วคุณจะนึกถึงอะไร
โอ้โห ของขวัญ <laughs> ผมนึกถึงของขวัญก่อนเลย เป็นคนชอบแกะของขวัญมาก ก็จะนึกถึงซานตาคลอสตั้งแต่เด็กๆเนาะแบบอยากได้ของขวัญอะไรอย่างเงี้ยครับ
ของผมจะเป็นซานตาคลอส snowman อะไรอย่างงี้มั้งครับเพราะว่าจริงๆ คือเราก็อยากให้ประเทศไทยเรามีหิมะมีอะไรอย่างเงี้ยได้แบบปั้น
ใช่
snowman อะไรอย่างเงี้ยครับ
ความฝันวัยเด็ก
เพราะวัยเด็ก
ของผมมันจะเป็นต้นคริสต์มาสครับเพราะว่าอยากตกแต่งต้นคริสต์มาสด้วยไฟหรืออะไรต่างๆพวกนี้ครับผม
ของผมจะเป็นอากาศหนาวๆแล้วก็การเฉลิมฉลองครับผม
อากาศหนาวไหมครับ
หมายถึงว่าแบบดูตามหนังอะไรอย่างนี้ feel มันเป็นอย่างนั้น
อ่าค่ะ แล้วถ้าเราพูดถึงคริสต์มาสแล้วเราจะนึกถึงสีอะไรเป็นอันดับแรก
โอ้โห
โดดเด่นซะขนาดนี้
แล้ว
สีแดง
มาซะขนาดนี้แล้ว
แดง
เขียวเลยเหรอ
เขียวต้นคริสต์มาส
เขียวขาว
เขียวแล้วไง
สีขาวด้วยสีขาวหิมะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะค่ะแล้วงั้นเรามาพูดถึงแฟชั่นการแต่งตัวในเทศกาลกันดีกว่าทั้งสี่คนมีสไตล์การแต่งตัวยังไงบ้าง
อ่า
ต้องดูก่อนครับว่าอยู่ที่ไหนครับตอนนั้นอยู่ประเทศไหน
จริงๆต้องดูอากาศเป็นส่วนหลักนะครับว่ามันเย็นหรือเปล่า
ใช่
ใช่
ถ้าเย็นหน่อยเราก็สามารถแต่งเป็นแฟชั่นหน่อยได้บ้างอะไรเงี้ย
เต็มที่ครับ เสื้อ
จริงๆ ถ้าแบบว่าปกติถ้าปีท้ายปีเราอาจจะมีการไปเที่ยวแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ถ้าปกติก็คงได้ใส่เป็นแจ็คเก็ตกันหนาวแบบเท่ๆอะไรเงี้ย
สีแดงสีเขียว
สีแดงสีเขียว festive เต็มที่
ใช่ครับ
และอย่างในเทศกาลโควิดอย่างในช่วงโควิดอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงเทศกาลพอดีทุกคนคิดว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี
จริง ๆ ก็
ซึ่งเป็นคำถามที่ยากนะครับอันเนี้ย
ใช่
จริงๆในช่วงนี้ก็เป็นโควิดก็จะเที่ยวในประเทศเนอะซะส่วนใหญ่
เป็นคำถามที่ยาก
ใช่
ครับ
มาเที่ยวตามแบบว่าห้างมาเที่ยวเซ็นทรัล at Central World ครับแล้วก็งานเนี่ยมันจะมีที่เซ็นทรัลชิดลมเซ็นทรัลขอนแก่นเซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วก็เซ็นทรัลบางนาครับ
ใช่ ใช่
เซ็นทรัล
รวมถึงที่ด้วย
เซ็นทรัล at Central World ครับ
ปิ่นเกล้าอีกที่หนึ่งครับผม
ใช่ครับผม
ปิ่นเกล้าไปแล้ว
เอาเหรอเฮ้ย
เรียกได้ว่ามาช็อปที่เซ็นทรัลก็จะได้พบความสุขอย่างเต็มที่ถูกต้องไหมคะ
ใช่แน่นอนสำหรับใครที่ไม่มีแผนแบบพวกผมก็คือต้องห้ามพลาดต้องมาเลย เดี๋ยวก็จะมาอาจจะเจอพวกผมก็ได้เพราะว่าก็คงมาดูพาเลทบ้าง
ก็พาครอบครัวมาเที่ยวกันเนาะ
ใช่ครับ
งั้นถามถึงผลงานของทั้งสี่คนบ้างตอนนี้แต่ละคนมีผลงานอะไรกันบ้าง
ได้เลยครับผม
คุณนี้แหละเลยครับ
ก็มีซีรีส์เรื่อง You Are My Sky ครับ จะฉาย ปีหน้าครับ 8 มกราคม แล้วก็มีละครเรื่องไอ้ข่อยฮักเจ้ากำลังถ่ายทำอยู่ครับ แล้วก็มักกะลีที่รักกำลังถ่ายทำอยู่ครับ แล้วก็ยมทูตกับผู้สาวถ่ายจบไปแล้วครับผม
ครับ
ของแก๊ปอะ
ของแก๊ปจะมีซีรีส์ชื่อหมิงเวอัพครับผมก็จะฉายต้นปีหน้าครับผมก็ติดตามกันได้ครับ
ของผมนะครับของกรก็จะมีซีรีส์ในปีหน้านะครับ แต่ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นซีรีส์เรื่องอะไรหรือว่าทางไหนนะครับ รวมถึงจะมีละครเหมือนกันเล่นกับพี่เต้ตะกี้ที่พูดไปยมทูตกับผู้สาวทางช่อง 3 ครับ เดี๋ยวก็รอวัน on air เดี๋ยวจะประกาศให้ทราบอีกทีครับ
ของกังครับก็จะมีซีรีส์ที่ผ่านมาเป็นซีรีส์เรื่อง Y Destiny ครับเล่นคู่กับกรครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็มีให้ลุ้นครับว่าจะมีผลงานอะไรออกมาให้ดูกันบ้างครับ
ครับผมจริงๆก็สามารถติดตามผลงานพวกเราทั้ง 4 คนได้ทาง IG Conversationthailand เลยนะครับ
ค่ะงั้นสุดท้ายให้ทั้งสี่คนอวยพรในเทศกาลคริสต์มาสให้กับแฟนๆหน่อย แล้วก็ชวนแฟนๆมาช้อปปิ้งที่ Central ด้วย
ได้ครับอวยพรเลย เริ่ม
ครับก็ในโอกาสนี้เนื่องในโอกาส เกินไปเกินไป
เกินไปนิดนึง
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นการ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้ากันเลยนะครับ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเป็นปีที่น่ารัก แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับ
ใช่ครับผมก็หลักๆเลยก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วกัน เพราะว่าปีนี้ก็มันก็ห่วงเรื่องสุขภาพกันมาตลอดเนาะก็ขอให้ปีหน้าสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีแต่ความสุขอะไรดีๆ มีแต่อะไรดีๆเข้ามาตลอดนะครับผม
ใช่ครับก็อยากให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็หัดล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากากบ่อยๆนะครับไปไหนมาไหนก็ควรระวังตัวด้วยนะครับ
ครับผมก็ Merry Christmas ล่วงหน้าครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ ก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมสำหรับปีใหม่ แล้วคริสต์มาสถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปไหน
มาครอบครัวมาที่นี่
ใช่ครับผม
หรือ Central ใกล้บ้านทุกที่เลยครับ
มา Let's Celebrate 2022 กันด้วยกันนะครับ ที่ Central at CentralWorld ก็ได้ หรือว่าตามสาขาที่เราได้พูดไปนะครับผมแน่นอนว่าจุใจแน่นอนครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เปิดค่ะ
เสร็จครับ
เอาเลยก็